สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ปวดหลัง Gaming ในวิดีโอนี้เราจะมาตอบคำถามกันว่าโปเกมอนตัวไหนเก่งที่สุดนะครับในซีรีส์โปเกมอน โดยความเก่งเนี่ยผมจะพูดถึงความเก่งที่ตีความง่ายที่สุดนะครับ ก็คือความเก่งจากระบบ mechanic การต่อสู้ หรือว่าการเก่งจากการ battle นั่นเอง เพราะว่าถ้ามองในรูปแบบอื่น เช่นแบบ lore หรือว่าตำนานในโลกโปเกมอนเนี่ยหรือว่าโปเกเด็กต่างๆเนี่ยความเก่งของโปเกมอนแต่ละตัวจะเวอร์วังอลังการมากและมันวัดค่าได้ยาก แน่นอนว่าวิดีโอนี้เราจะรวบรวมโปเกมอนทุกตัวไว้เลยนะครับ ตั้งแต่โปเกมอนในตำนานโปเกมอนเมกานะครับ หรือแม้แต่โปเกมอนในชุดใหม่ๆนะครับ อย่าง Ultra Beast นะฮะ โดยเราจะวัดกันเป็น สี่ หัวข้อหลักนะครับ ก็คือ หนึ่ง นะฮะ ค่าพลังของโปเกมอนหรือว่า stat สอง นะครับ ชนิดธาตุของโปเกมอนนะฮะ สาม นะครับ ความสามารถหรือ ability ของโปเกมอน และ สี่ นะครับ ท่าโจมตีหรือที่เรียกกันว่า move set นั่นเอง และในตอนสุดท้ายเนี่ย ผมก็จะมีปัจจัยลับนะครับ อีกหนึ่งอันนะครับ แถมให้ด้วย ซึ่งมันสำคัญมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นตัวตัดสินได้เลยนะ ว่าทำไมโปเกมอนตัวที่ผมจะพูดถึงตอนจบเนี่ย ถึงเป็นตัวที่เก่งที่สุดนะครับ ตลอดซีรีส์ทั้งหมดของโปเกมอนที่ผ่านมาแล้ว รีบเข้าหัวข้อแรกกันดีกว่าครับ หัวข้อแรกก็คือค่าพลังหรือว่า stat ของโปเกมอน โปเกมอนเนี่ยจะมีค่าพลังอยู่ หก อย่างนะครับ เอช พี Attack Defense Special Attack Special Defense แล้วก็ Speed นะฮะ แน่นอนว่าโปเกมอนที่มีค่าพลังโจมตี หนึ่งร้อยเนี่ยก็จะโจมตีแรงกว่าโปเกมอนที่มีค่าพลังโจมตีแค่ ห้าสิบ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแค่ค่าพลังสูงมันจะเก่งเสมอไป ยกตัวอย่างเช่นโปเกมอนอย่างแรมพาดอสนะครับที่เป็นโปเกมอนฟอสซิลของภาค สี่ โปเกมอนตัวนี้มีค่าพลังโจมตีมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะฮะ แต่ก็เป็นที่รู้กันดีในหมวดหมู่โปเกมอนเทรนเนอร์ว่าไม่มีใครเอาพลังโจมตีนี้มาใช้ประโยชน์ได้จริง เพราะว่ามันมี speed ที่ค่อนข้างต่ำ แล้วก็มีพลังป้องกันที่แย่อีกด้วย พูดง่ายๆก็คือพลังโจมตีเยอะเสียเปล่านะครับ คงไม่ทันได้โจมตีคนอื่น เราก็คงโดนโปเกมอนตัวอื่นที่โจมตีน้อยกว่าเนี่ยตีกลับมาตอนแรกตายเลยนะฮะ เอาเป็นว่าค่าพลังอันเดียวสุดโต่งมากเกินไปเนี่ย แต่ว่าค่าพลังอันอื่นแบบมาตรฐานเนี่ยไม่ได้แปลว่าเก่งก็แล้วกันนะครับ เอช พี สูงก็ไม่ได้แปลว่าเก่ง พลังโจมตีสูงก็ไม่ได้แปลว่าเก่ง พลังป้องกัน พลังโจมตีพิเศษ พลังป้องกันพิเศษ ตราบใดที่ค่าพลังอื่นๆยังมาตรฐานอยู่ ก็ไม่ได้แปลว่าอาจจะมีประโยชน์มาก แต่ว่ามันมีค่าพลังอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นข้อยกเว้นนะฮะ ก็คือค่าพลังความเร็วหรือว่า speed ที่ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี เพราะว่ายิ่ง speed เยอะนะครับ โปเกมอนเราก็จะได้โมเมนตัมเยอะมากนะครับ ในตอนเปิดการ battle นะ เราจะเห็นว่าโปเกมอนที่ speed เร็วนะครับ แบบสุดโต่งไปเลยอะอย่างเรจิเอเลคิหรือว่านินแจสนะครับ ก็ยังมีการใช้งานอยู่บ้าง ถึงแม้ว่าปัจจัยอื่นๆของมันเนี่ยจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น สรุปก็คือค่าพลังเยอะก็เก่งกว่าตัวที่ค่าพลังน้อย แต่ว่าค่าพลังเยอะแบบสุดโต่งก็ไม่ได้แปลว่าจะได้เปรียบตัวอื่นเสมอไป ยกเว้นอย่างเดียวนะครับ ก็คือมีค่าพลังความเร็วด้วย แล้วก็ถ้ามันพลังโจมตีสูงด้วยเนี่ย ก็รวมกันก็จะถือว่าเก่งมาก เช่น Carilax Shadow Rider นะฮะ ที่ใน gen ที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ความเร็ว หนึ่งร้อย อยห้าสิบ แล้วก็เซเชียนนะครับที่เป็นตัวท็อปเช่นเดียวกันนะครับมีความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เลยนะ พอทุกคนเห็นภาพค่าพลังนะครับ ต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเหมือนกันนะครับที่ทำให้โปเกมอนแต่ละตัวมีความโดดเด่นไม่เหมือนกัน ก็คือธาตุนะครับหรือว่า typing ทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าธาตุแมลงหรือว่าธาตุน้ำแข็งเนี้ยจะถือว่าค่อนข้างห่วยนะฮะ ส่วนธาตุที่เก่งเนี่ยก็คืออย่าง fairy มังกร เหล็ก หรือว่าธาตุน้ำเป็นต้นนะฮะ แน่นอนว่ามันมีข้อยกเว้นหลาย ๆ อย่าง แล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีธาตุที่ตัวเองชอบไม่เหมือนกัน แล้วมันก็สามารถถกเถียงกันได้อย่างยาวนานมากว่าอันไหนเก่งแล้วไม่เก่ง แล้วก็ถ้าเอาธาตุที่เก่งมารวมกับไม่เก่งเนี่ย บางทีมันก็จะกลายเป็นทีมที่เก่งได้เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายเราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าธาตุที่เก่งจริงๆครับ อย่างเกราโดสที่เป็นน้ำบิน เซเชียนที่เป็นเหล็ก fairy นะฮะ หรือว่าสวอมเพิร์ดนะครับที่เป็นน้ำดินนะฮะ ก็เป็น combination ของธาตุที่ล้มได้ยากมากๆหนึ่งสิ่งที่ต้องขอแถมนะครับก็คือธาตุแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีธาตุที่เน้นทางด้านการโจมตีนะครับ แล้วก็ธาตุที่เน้นทางด้านการป้องกันนะฮะ ถ้าเรามีโปเกมอนที่โจมตีแรงโจมตีเร็วนะฮะ โปเกมอนพวกนี้เราก็อาจจะยอมให้มันเป็นธาตุที่เน้นการโจมตีเป็นหลักใช่ไหมครับ เช่น ไฟต่อสู้ เพราะว่าโปเกมอนตัวนี้เราไม่ได้ต้องการให้มันเป็นการป้องกันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราต้องการสร้างโปเกมอนที่เป็นแนวป้องกันนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้อยากได้โปเกมอนธาตุน้ำแข็งเป็นต้น ยกตัวอย่างเช่นโปเกมอนอย่างอาวารักนะฮะ อาวารักเนี่ยเป็นโปเกมอนที่พลังป้องกันเยอะมากๆ ดูเผินๆเนี่ยเหมาะจะเป็นโปเกมอนสาย defensive มากๆนะครับ เพียงแต่ว่าธาตุน้ำแข็งของมันเนี่ยแพ้ทางธาตุที่โจมตีแรงๆหลายๆธาตุนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ต่อสู้ไฟเป็นต้นนะฮะ พูดง่ายๆก็คือต่อให้พลังป้องกันเยอะแค่ไหน แต่ว่าตัวธาตุของมันนะครับไม่เหมาะสมสำหรับการที่อยู่ในโหมดหมู่ของการเป็นโปเกมอนแนวป้องกันนั่นเอง เอาเป็นว่าในหัวข้อนี้นะครับธาตุบางธาตุเนี่ยจะเก่งกว่าธาตุอื่นเป็นพิเศษ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมาดูการใช้งาน stat ของโปเกมอน แล้วก็โดยรวมนะครับก็ต้องมาดูว่า meta ในตอนนั้นเนี่ยยุคปัจจุบันนะครับทีมของอีกฝ่ายเนี่ยใช้โปเกมอนตัวไหนบ้าง แล้วก็ธาตุโปเกมอนของเราเนี่ยจะใช้ตอบโต้ meta ในสองนั้นน่ะได้ดีมากแค่ไหนด้วย พอจบเรื่องค่าพลังแล้วก็ธาตุของโปเกมอนนะครับ อันดับที่สามนะครับก็คือ ability หรือว่าความสามารถของโปเกมอน เรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันมี ability ที่ห่วยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Truant นะครับของ Slaking หรือว่า Slow Start ของ Regigigas นะครับ ability พวกนี้ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ มีแต่ทำให้โปเกมอนที่เก่งเนี่ยมันห่วยลง แต่ว่ามันก็มี ability ที่อยู่ในหมวดหมู่ใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่าบางอันก็เก่งกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Levitate เนี่ยทำให้ไม่โดนการโจมตีธาตุดินใช่ไหมฮะ แต่ว่าในภาคใหม่ Scarlet Violet เนี่ยมี ability ชื่อว่า Earth Eater นะครับ โดนการโจมตีธาตุดินไม่ได้ แล้วก็กินการโจมตีธาตุดินนะครับ กลายเป็น เอช พี เพิ่มมากขึ้นได้ด้วย แน่นอนว่าต่อให้เป็นโปเกมอนที่มี ability สุดเทพนะครับ เช่น Wonder Guard ของเชดินจาหรือว่านูเคนินเนี่ย เราก็เห็นว่าโปเกมอนบางตัวนะครับ มันก็ยังใช้งานได้ยากอยู่ดีนะครับ เพราะว่าอาจจะ stat ไม่ได้เก่ง หรือว่าธาตุมันเนี่ยไม่ได้เป็นธาตุที่เก่งนะฮะ ในหัวข้อนี้ผมจะขอพูดถึงโปเกมอนที่โดยรวมเนี่ยดูไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่ว่าพอมาบวกกับ ability ของมันนะครับ กลายเป็นโปเกมอนที่มีคนใช้งานแบบก้าวกระโดดไปเลย โปเกมอนตัวแรกที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือ Nidoking นะฮะความสามารถลับก็คือ Sheer Force ซึ่ง Sheer Force เนี่ยเป็นความสามารถที่ combo กับไอเทม Life Orb ได้นะครับ จะทำให้โปเกมอนตัวนี้มีพลังโจมตีมากขึ้นถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ทีนี้จากค่าพลังโจมตีพิเศษของ Nidoking ที่ปกติแค่ แปดสิบห้า เนี่ย บวกกับ Ability แล้วก็ไอเทมนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวที่โจมตีแรงมากๆแล้ว หรือว่าตั้งแต่ใน Generation ห้า ขึ้นไปนะครับ ความสามารถในการเปลี่ยนแปลง field หรือว่าสภาวะในการต่อสู้ต่างๆนะครับ ก็เป็นความสามารถที่ได้เปรียบคนอื่นมากๆนะครับ ถือว่าเป็น meta game ของโปเกมอนเลยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น การเรียกแดดเรียกฝนนะครับไคโอกากราดอนนะฮะ ไปจนถึงการเรียกทรายการเรียกหิมะ จนมากระทั่งในยุคช่วง gen หลังๆนะครับ ก็จะมีการเรียก field พืชนะครับ Grassy Terrain นะฮะ แล้วก็ field ไฟฟ้าด้วยนะครับ Electric Terrain หรือว่าถ้าเป็นในโลก Competitive หรือ Battle Online นะครับ ผู้เล่นส่วนมากเนี่ยมักจะยก ability Intimidate นะฮะ เป็น ability ที่จะลดพลังโจมตีอีกฝ่าย หนึ่ง ระดับเสมอนะครับ ให้ออกมาเป็น ability ที่ตัวท็อปของซีรีส์โปเกมอนเลยนะฮะ เพราะว่ามันเปลี่ยนจากโปเกมอนธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นโปเกมอนที่คนน่ะเอียนมากๆ แล้วอยากจะแบนทิ้งเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Incineroar นะครับ หรือว่า Landorus T ส่วนตัวแล้วนะครับผมคิดว่าค่าพลังกับธาตุของโปเกมอนเนี่ยในข้อ หนึ่ง กับ สองเนี่ยมันตีความเป็นตัวเลขได้ง่ายกว่าว่าอันเนี้ยเก่งอันนี้ไม่เก่ง แต่ว่า ability หรือความสามารถโปเกมอนเนี่ยมันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ดูองค์ประกอบของทีมโดยรวมนิดนึงนะครับ เพื่อตัดสินว่าตัวเนี้ยใช้งานได้ดี และอีกตัวหนึ่งเนี่ยใช้งานได้แย่กว่า พอจบหัวข้อที่ สาม นะครับ ability ผมขอแนะนำทุกคนเข้าสู่หัวข้อที่ สี่ นะครับ ก็คือ move set นะครับ หรือว่าท่าโจมตีของโปเกมอน มันเป็นความจริงที่แสนโหดร้ายนะครับว่าโปเกมอนบางตัวเนี่ยเก่ง perfect ทุกอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Flareon หรือว่า Booster นะฮะ Eevee ร่างไฟ stat เก่งมากนะพลังโจมตีอย่างแรงนะฮะธาตุไฟก็ไม่แย่นะครับ แต่ว่าโปเกมอนตัวเนี้ยดันไม่มีท่าโจมตีที่เก่งเลยนะฮะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่ได้สำคัญเลยครับว่าโปเกมอนเรา stat สูงแค่ไหนธาตุเป็นธาตุอะไรนะฮะ ถ้ามันทำอะไรไม่ได้ในสนามการต่อสู้อ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วท่าโจมตีเนี่ยแหละครับจะเป็นตัววัดประโยชน์ของโปเกมอนอย่างแท้จริง โดยท่าโจมตีเนี่ยก็เลยทำให้โปเกมอนที่เป็นแบบสายครีเอทีฟนะครับ อย่างมิวนะฮะหรือว่าอย่างสเมียโกหรือว่าโดโบนะฮะกลายเป็นโปเกมอนที่มีคนหยิบมาใช้งานเยอะนะครับ ก็แน่แหละครับ เพราะว่าโปเกมอนสองตัวเนี้ยมันเรียนท่าโจมตีได้เยอะมาก เอาเป็นว่านะครับตั้งแต่ยุคเก่าๆแล้วอะโปเกมอนที่เรียนการโจมตีธาตุไฟธาตุน้ำแข็งธาตุไฟฟ้าได้เนี่ยก็จะถือว่าเก่งใช่ไหมฮะหรือว่าในยุคหลังๆนะครับก็จะมีอย่างธาตุ Fairy ขึ้นมานะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วท่าโจมตีพวกนี้ที่เป็นท่าโจมตีทำ damage อ่ะมันสามารถทำ damage โปเกมอนได้เยอะ แปลว่าสามารถรับมือศัตรูได้เยอะมากขึ้น แน่นอนว่ามันก็จะมีการโจมตีสาย support หรือว่าสาย setup ด้วยนะครับ เช่นท่าอย่าง Dragon Dance หรือว่า Swords Dance ที่ใช้เพิ่มพลังโจมตีของโปเกมอนเราได้ Spore ทำให้อีกฝ่ายหลับ หรือว่า Taunt ทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถใช้ท่า support ได้ หรือแม้แต่อย่าง Will-O-Wisp นะครับทำให้อีกฝ่ายติดไหม้ด้วย แล้วก็ลดพลังโจมตีไปได้ด้วยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นท่าก่อกวนที่มีคนใช้งานได้เยอะมาก ผมจงใจใส่หัวข้อนี้ไปอยู่หัวข้อสุดท้ายนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับว่า meta game ปัจจุบันเนี่ยโปเกมอนที่อีกฝ่ายชอบใช้อ่ะคือตัวอะไรนะครับ แล้วก็ ตัวไหนที่มันจัดการยากมากๆนะครับ แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ เราก็จะเห็นว่าในเกือบทุก meta game นะครับ เราก็จะเห็นโปเกมอนมังกรนะครับ ที่มันสามารถเรียนท่าโจมตีได้หลากหลาย แล้วก็รุนแรงมากๆ ไฟก็ได้น้ำแข็งก็ได้ แต่ว่าโปเกมอนอย่างธาตุแมลงเนี่ย สุดท้ายแล้วก็เรียนท่าโจมตีได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้นะผมได้แนะนำไปแล้วนะครับ สี่ ปัจจัยนะฮะ แต่ว่าเพราะว่าวิดีโอนี้เนี่ยเป็นวิดีโอที่พูดถึงโปเกมอนที่เก่งที่สุดในแฟรนไชส์โปเกมอนนะฮะ ผมก็จะตัดพวกโปเกมอนสาย support หรือว่าโปเกมอนสายก่อกวนทิ้งไปก่อนนะครับ เราจะแนะนำแค่โปเกมอนที่มันโจมตีแรงแล้วก็โจมตีโหดๆเท่านั้น แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดเรื่องนั้นครับ ผมขอเล่าตำนานนะฮะของโปเกมอน generation หนึ่ง สมัยที่ผมเป็นเด็กนะครับโปเกมอน Red กับ Blue ณตอนนั้นเนี่ยเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบ ขวบทุกคนนะครับจะรู้ดีนะครับว่า mewtwo เนี่ยคือโปเกมอนที่เก่งที่สุดนะฮะคือด้วย logic เนี่ยเราไม่ได้คิดได้หรอกครับว่าทำไมมันเก่งเรารู้อย่างเดียวเรา feeling ได้ว่าโปเกมอนตัวเนี้ยมันเก่งที่สุดแล้ว สาเหตุจริงๆก็เพราะว่า mewtwo นะตอนนั้นนะครับเป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตที่ stat เยอะมากๆนะครับ speed เร็วมากๆด้วย แล้วก็พลังโจมตีพิเศษนะครับคือสุดยอดมากๆแล้วก็เรียนท่าโจมตีที่เก่งได้นะครับอย่าง Amnesia นะฮะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยสามารถเพิ่มได้ทั้งพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตีพร้อมๆกันไปเลยนะครับแล้วก็เรียนท่าอย่าง Recover ฟื้น เอช พี ได้ใช่ไหมฮะ Psychic Thunderbolt Ice Beam ได้หมดเลยนะฮะ โดยความเก่งของ mewtwo เนี่ยมันจัดการโปเกมอนได้เกือบทุกตัวนะครับในโปเกเด็กตอนนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะฮะ ซึ่งก็เพราะความเก่งนี่แหละครับทำให้บริษัทโปเกมอนนะครับต้องออกแบบโปเกมอนธาตุมืดนะฮะแล้วก็ธาตุเหล็กออกมาใน gen สองนะครับเพื่อ nerf โปเกมอนธาตุพลังจิต mewtwo นะตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าห่วยลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับยิ่งใน gen สามเนี่ยมันมีโปเกมอนตัวยักษ์ตัวใหญ่ใหม่นะฮะอย่างไคโอก้านะฮะเราก็เห็นได้ว่า mewtwo เนี่ยพอมันมีคู่แข่งแล้วเนี่ยการใช้งานมันก็จะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ ทีนี้เนี่ยยิ่งผ่าน generation มานะฮะโปเกมอนมันก็ยิ่งมีเยอะขึ้นโปเกมอนในตำนานมันก็เยอะขึ้น เราก็ยิ่งพูดได้ยากนะครับว่าอ้าวสรุป mewtwo หรือเปล่า สรุปไคโอก้าหรือเปล่า หรือว่าใน gen สี่เนี่ยมีอาร์เซอุสขึ้นมาค่า stat มันเยอะมากๆเลยนะแล้วตัวไหนมันเก่งที่สุดกันแน่ล่ะเอาเป็นว่าใน gen ยุคปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างพูดยากนะครับว่าโปเกมอนจะมีแค่ตัวเดียวที่มันยืนยาวแล้วเก่งที่สุดแบบโดดเด่นเหนือทุกตัวได้เลยจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าในการ battle ออนไลน์ในยุคหลังๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสร้างทีมยังไงให้เรารับมือกับคนอื่นได้เยอะมากที่สุดนะครับ mewtwo อาจจะเก่งจริงก็ได้แต่ว่าพอเอามาอยู่ในทีมแล้วเนี่ยโปเกมอนอื่นๆอย่างไคโอก้ากราดอนที่เรียกแดดเรียกฝนได้เนี่ยกลับมีคนเอามาใช้งานเยอะกว่าเพราะว่ามันโดยรวมอ่ะมันมีภาพรวมที่เก่งมากกว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าโปเกมอนในตำนานเนี่ยคือตัวที่มีแนวโน้มที่จะเป็นโปเกมอนที่เก่งมากที่สุดแล้วนะฮะทีเนี้ยผมขอแนะนำหัวข้อลับนะครับปัจจัยลับที่จะเป็นตัวตัดสินเลยนะว่าตัวไหนเก่งจริงไม่เก่งจริงนะครับนั่นก็คือไอเทมนะฮะหรือว่าการใช้ไอเทมลับในการเพิ่มพลังให้กับโปเกมอนทุกคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าไอเทมลับหินเมกาเนี่ยมันใส่ให้กับโปเกมอนได้แค่ไม่กี่ตัว แล้วก็โปเกมอนที่ได้ไอเทมเนี้ยมันจะมีค่าพลังนะฮะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย คะแนน ทีนี้ลองเปรียบเทียบดูนะครับไอเทมอย่าง Choice Band Choice Scarf Choice Specs นะฮะเพิ่มค่าพลังให้กับโปเกมอนได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอเทม Life Orb เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีให้กับโปเกมอน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะด้วย logic นี้นะครับ mewtwo ที่แปลงร่างเมกานะครับเมกา mewtwo จะ X หรือ Y เนี่ยก็คือโปเกมอนที่โดดเด่นขึ้นมาเลยใช่ไหมครับเพราะว่า stat พลังเนี่ยถ้าเราบอกว่า Arceus คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ mewtwo เนี่ยคือ เจ็ดร้อยแปดสิบ นะฮะเออแต่ว่าพอพูดถึงค่าพลังผมก็ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าไอ eternatus ร่างเทพนะครับที่ stat หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันโง่มากๆนะผมขอไม่นับนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเอามาใช้ในเกมได้จริงนะและด้วย logic ของการที่ว่า mewtwo มันแปลงร่างเมกาได้นะครับใน logic นั้นเนี่ย Primal Groudon กับไคโอกานะฮะที่มันแปลงร่างเกนชิหรือว่า Primal ได้เนี่ยมันก็ควรจะเก่งแล้วก็ popular เหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ว่ามันเปรียบเทียบอย่างนั้นตรงๆก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลา mewtwo มันแปลงร่างเมกาเนี่ยซึ่งในการ battle ครั้งหนึ่งเนี่ยเราเสียโอกาสในการแปลงร่างเมกาได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมฮะทำให้ถ้าเราบอกว่าเราจะแปลงร่างเมกา mewtwo อ่ะคือเราต้องทิ้งโอกาสในการแปลงร่างเมกาตัวอื่นไปแต่ว่าสำหรับไคโอกากับกราดอนเนี่ยมันถือไอเทมเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ใช้สล็อตในการแปลงร่างเมกานะครับแปลว่านะครับในหนึ่งทีมเราสามารถใส่ Primal Groudon กับไคโอกาในทีมเราได้นะครับแล้วมันก็แปลงร่างได้แต่ว่าถ้าเราใช้ mewtwo เมกา mewtwo เนี่ยเราจะเสียโอกาสในการใช้เมกาเมตากรอสเมกาซาลาแมนส์ไปเมกาแคนแกสคานไปนะฮะผมพูดมาซะเยอะขนาดนี้เอาเป็นว่าเปรียบเทียบโดยรวมนะครับคือการแปลงร่างเมกา mewtwo เนี่ยมันมีข้อเสียทำให้เราไม่สามารถทำให้โปเกมอนตัวอื่นมันเก่งขึ้นได้แต่ว่าการแปลงร่าง Primal ของไคโอกากับกราดอนเนี่ยมันไม่ได้มีข้อเสียของจุดนั้นข้อเสียอย่างเดียวที่โปเกมอนทั้งสามตัวนี้มีเหมือนกันเลยก็คือทั้งสามตัวเนี่ยต้องมีไอเทมสวมใส่นะครับทำให้ไม่สามารถถือไอเทมอื่นๆได้เช่น Leftover Choice ต่างๆหรือว่า Life Orb นะฮะอันนี้ผมขอย้ำนะครับว่าในยุคที่เมกามาแรงๆนะครับโปเกมอนที่คนใช้เยอะคือซาลาแมสหรือว่าเมตากรอสครับไม่ได้แปลว่ามันเก่งสุดแปลว่ามันมีประโยชน์มากที่สุดในหมวดหมู่การแปลงร่างเมกาพูดมาเยอะขนาดนี้คำถามต่อมาก็คือโปเกมอนในตำนานตัวไหนแปลงร่างเมกาได้แล้วก็ไม่ใช้หมวดหมู่การแปลงร่างเมกาแล้วก็ยังใช้ไอเทมได้อยู่ทุกคนอาจจะถามว่ามีด้วยเหรอมีครับคำตอบคือ
Who's that Pokemon?
mega rayquaza เมกาเรนะครับแปลงร่างด้วยการเรียนท่าโจมตีพิเศษนะครับ Dragon Ascent นะฮะเพียงแค่นี้ก็สามารถแปลงร่างเมกาได้แล้ว Dragon Ascent นะครับเป็นท่าที่พลังโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับธาตุบินนะฮะแล้วก็มีจุดเสียอย่างเดียวก็คือตีเสร็จแล้วเนี่ยจะทำให้พลังป้องกันกับพลังป้องกันพิเศษของโปเกมอนที่ใช้เนี่ยลดลงหนึ่งระดับนะฮะ mega rayquaza stat เจ็ด ร้อยแปดสิบ เท่าเทียมกับ Mega Mewtwo แต่ว่าสามารถเรียนท่า Priority ได้ด้วยท่า Extreme Speed ซึ่งก็เป็นท่าที่เก่งมากๆ แล้วก็เป็นท่าที่เก่งกว่าด้วยธาตุมังกรนะครับ สามารถเรียนท่า buff พลังตัวเองอย่าง Dragon Dance Sword Dance ได้ หรือว่าบางทีอยากให้เป็นสาย support ก็เรียนท่า Tailwind ก็ได้ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Mega Ray ก็คือ Delta Stream ซึ่งเป็น Ability เฉพาะตัวของมัน Delta Stream นะครับเป็น Ability ที่จะลด Damage ของการโจมตีแบบ Super Effective นะครับใส่โปเกมอนธาตุบิน พูดง่ายๆนะครับก็คือการโจมตีธาตุน้ำแข็งธาตุหินเป็นต้นนะครับ แปลว่านะครับ rayquaza ก็จะมีความอึดเยอะขึ้นนั่นเอง ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่า rayquaza แปลงร่างเมกาโดยไม่ต้องใช้หินเมกานะครับ มันสามารถถือไอเทมได้ด้วยนะฮะ ปกติแล้วเขาก็จะให้ Life Orb นะครับ เพิ่มพลังโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าบางครั้งนะครับก็ใส่ Choice ใส่เบอร์รี่บ้างก็มีเหมือนกันนะฮะทำให้มันมี เอช พี มากขึ้น หรือว่าบางทีกลัวมันตายมากก็ใส่ Focus Sash ไปเลยก็มีเหมือนกันนะฮะฆ่าได้อย่างน้อย สอง ตัวก่อนมันตายอย่างแน่นอนนะครับ rayquaza ทีนี้ทุกคนคงเห็นภาพนะครับว่าทำไมโปเกมอนอย่าง mega rayquaza ถือเป็นโปเกมอนที่เก่งกว่าโปเกมอนตัวอื่นอย่างชัดเจนเลยนะครับ คือแค่ค่า stat อ่ะมันก็เก่งเทียบเท่ากับการแปลงร่างเมกาแล้วนะฮะมันยังใส่ไอเทมได้อีกนะฮะ เอาเป็นว่านะครับผมขอสรุปว่ามันอาจจะพูดยากว่าโปเกมอนตัวไหนเก่งที่สุด ถ้าเรามองในมุมมองว่าเอาทุกตัว พัน ตัวเนี่ยมาหนึ่ง หนึ่งบวกกันทุกตัวเลยนะครับคำตอบจะเป็นซาเชียนก็ได้ อาจจะเป็นอาเซอุสก็ได้ อาจจะเป็นอะไรตัวอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วความเก่งของโปเกมอนก็พูดได้ยาก แต่ว่าถ้าเราจะให้ผู้เล่น top player ทุกคนเนี่ยจัดอันดับว่าโปเกมอนตัวไหนเก่งที่สุด และรับมือยากที่สุดเนี่ยโดยเปรียบเทียบจากสายพลังโจมตีอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เป็นสาย support ผมคิดว่านะครับ player ทุกคนนะครับต้องมีชื่อ mega rayquaza ออกมาอย่างแน่นอนนะฮะ วิดีโอนี้ขอพูดแค่นี้ครับ หวังว่าจะทำให้ทุกคนเห็นภาพนะว่าเวลาผู้เล่นส่วนมากเนี่ยจะสร้างทีมจะ battle ออนไลน์เนี่ยเขาต้องคิดอะไรบ้างมันมีปัจจัยไหนที่ต้องใช้ในการพิจารณาบ้างนะครับ แล้วก็หวังว่านะครับจะทำให้หลาย ๆ คนนะครับเห็นภาพนะว่าประวัติการ battle ออนไลน์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวไหนเก่งที่สุด และตัวไหนเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ top player ทุกคนนะครับกลัวนะฮะที่จะเล่นด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ทุกคนชอบนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีครับ